ครับก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมอยู่นะครับสำหรับเวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับซึ่งรถมีอาการวูบดับจากการรับแจ้งจากลูกค้านะครับรถวูบดับคันนี้นะครับอ่าเขาลื้อเครื่องมาใส่กระสอบมานะครับอ่าโดยไม่รู้เลยว่าสาเหตุคันนี้วูบดับเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เรานะครับเป็นคนที่มาทำทีหลังในงานมันจะช้างานมันจะยากนะครับลูกค้าเพิ่นก็เร่งเอารถพร้อมเด้บัดที่นี่บ่มีเวลาเช็คให้เพิ่นนะอ่าบัดที่นี่นะครับปัญหา สำหรับรถคันนี้นะครับเราได้พยายามหาสาเหตุแล้วก็หาวิธีการแก้ไขนะครับสิ่งที่เราได้เจอนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็คือเจน้ำมันนะครับเจน้ำมันเต็มถังนะครับแต่น้ำมันนะครับมีอยู่ในขวดแค่นั้นแหละนั่นๆอยู่ในขวดนั้นนะครับมีอยู่ในขวดแค่นั้นแหละครับที่สมๆนะ นะครับ ก็คือรถน้ำมันเบิดนะครับในการสันนิษฐานของผมนะครับว่ารถวูบดับสตาร์ทบ่ติดนะครับแต่สิ่งที่เฮามาเจออีกปัญหาหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของรถบ่มีกำลังนะครับ อ่า ช่างฮู้ได้จั่งใดว่ารถบ่มีกำลังทั้งๆที่ช่างบ่ทันได้ประกอบบ่ทันได้ขี่บ่ทันได้ขับลองนะครับเฮาสันนิษฐานได้ง่ายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สันนิษฐานจาก จากตรงนี้นะครับพี่น้อง นี่ ท่อไอเสียใบนี้นะครับหนักสิบโลได้ นะครับท่อไอเสียนี่หนักสิบโลได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะผู้ชายยังยกยากเลยถ้าเป็นผู้หญิงบ่ต้องถามว่ายกได้บ่ยกบ่ได้ครับ นี่ครับท่อไอเสียหนักประมาณสิบกิโลทั้งๆที่ท่อไอเสียนี่มันจะหนักอยู่ประมาณบ่เก่งบ่เกินห้าโลนะครับบ่เกินห้าโลครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่อไอเสียต่อให้เป็นเหล็กคักๆก็ได้ นะครับแต่อันนี้มันหนักสิบโลขึ้นนั่นนั่นหมายความว่า รถคันนี้นะครับมีอาการท่อไอเสียอุดตันนะครับแล้วเขาสังเกตได้จังใดแน่นอกจาก ยกท่อไอเสียเบิงเพราะว่าบางคนนะครับ บ่แม่นช่างไม่ใช่ช่างนะครับจะรู้ได้อย่างไรว่าท่อไอเสียมันอุดตันมีวิธีการ เอ่อดูยังไงนะครับว่าบัดที่นี่เขามาสังเกตเบิงผมจะเล่าอาการให้ฟังพื้นฐานเบื้องต้นเลยรถท่อไอเสียอุดตันสตาร์ทติดง่ายแน่ๆยิ่งท่อไอเสียตันเท่าไหร่กำลังอัดมันยิ่งเยอะนะครับ อ่ารถมันติดง่ายแน่นะครับติดง่ายเดินเบาได้เป็นปกติครับพี่น้อง นะครับขับขี่ได้ในช่วงความเร็วศูนย์ถึงสี่สิบถ้าเกินสี่สิบไปรถมันจะบ่มีกำลังครับ ถ้าเกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปรถมันจะเร่งไม่ขึ้นมันจะไม่มีกำลัง นะครับอันนี้คืออาการของท่อไอเสียอุดตันเราสังเกตได้เบื้องต้นนะครับลำดับต่อมานะครับลำดับต่อมานะครับ ให้เราสังเกตว่านะครับเวลาสตาร์ทเวลาเราเร่งนี่ลมมันจะดันย้อนออกคาร์บูเรเตอร์ นะครับในกรณีลมดันย้อนน้ำมันดันย้อนออกคาร์บูเรเตอร์หรือลิ้นเร่งนี่ นะครับ มันยังมีสองอาการแหละ หนึ่งอาการของมาร์กบ่ตรง นะครับหนึ่งอาการของมาร์กบ่ตรงวาล์วปิดบ่สนิทนะครับ อ่าวาล์วปิดช้ากว่าปกตินะครับ มันจะดันย้อนออกอยู่แล้วนะครับ และประเด็นที่สองก็คือท่อไอเสียอุดตันมันคายไอเสียออกบ่ทัน คายไอเสียออกบ่ทันนะครับ มันก็เลยดันย้อนออกทางไอดีนะครับอ่าอันนี้ให้สังเกตเบิ่งง่ายๆนะครับ มันจะมีลมดันมีน้ำมันดันย้อนออกทางคาร์บูเรเตอร์ นะครับ อีกวิธีการสังเกตอีกแบบหนึ่งนะครับเราจะสังเกตได้จากอย่างที่ นี่ คราบดำๆพี่น้อง เอฟ ซี เห็นปะ คราบดำๆน่ะเห็นปะ ในคาร์บูเรเตอร์นะครับคราบดำๆในคาร์บูเรเตอร์นะครับเห็นว่าเป็นเขม่าไอเสียครับ เป็นคราบเขม่าไอเสียโดยตรงเลยนะครับคราบดำๆที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ คราบดำๆเนี่ยเห็นบ่ นะครับเป็นคราบเขม่าไอเสียนะครับคราบเขม่าไอเสีย นะครับ นี่แหละนะครับ อาการดันย้อน นะครับนี่นะครับตามลูกเร่งนะครับ ตามลูกเร่งที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นเห็นปะ นะครับ เป็นคราบเขม่าเลยล่ะนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับเฮาสันนิษฐานได้เลยว่าท่อไอเสียใบนี้อุดตันรถบ่มีกำลังนะครับวิธีการแก้ไขเฮ็ดจังใดถ้าเป็นที่ศูนย์นะครับ เขาเปลี่ยนท่อเจ้าแน่ๆใบหนึ่งสามสี่พัน แต่นะครับมาเจอช่างบ้านนอกจังเฮานะครับ จะต้องทำการปนกิจแล้วล่ะนะครับ จับเผาเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าใครมีเตาแก๊สใหญ่ๆหรือว่าดังไฟขึ้นนะครับ ดังไฟขึ้นโยนท่อไอเสียเข้าไปเลยนะครับอย่าไปเสียดายเรื่องสีนะครับ อ่าหรือใครมีแก๊สกระป๋องก็ใส่แก๊สกระป๋องอยู่ประมาณสองกระป๋อง นะครับ แต่ว่าไอ้แก๊สกระป๋องที่เขาเผาสองกระป๋องเนี่ย นะครับ จะใช้เวลาอยู่เครื่องมือเลยล่ะนะครับ กว่าจะเผาออกได้กว่ามันจะเบานะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้ก็เอาไปพิจารณาเอาไปเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าผมก็แนะนำได้แค่นี้นะครับอ่าสำหรับอาการ ที่ว่าท่อไอเสียอุดตันนะครับเราสังเกตอาการได้นะครับอ่าจากอาการที่รถเร่งถึง สี่สิบหกสิบ แล้วมันไม่มีกำลังนะครับอ่ามีอาการลมดันย้อนออกทางคาร์บูเรเตอร์คล้ายๆกับ มาร์กไม่ตรงนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็การยกดูที่ท่อไอเสีย อันนี้การยกท่อไอเสียนี่มันต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงสำหรับ คนที่นะครับซ่อมรถอยู่บ่อยๆนะถึงจะรู้น้ำหนักนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการเผาท่อก่อนรถเป็นเฮียงเลงเอานะ